สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny เมื่อเก้งสาวผู้บอบบางโดนหักอกแล้วหักอกอีก คริสต์มาสปีนี้เขาเลยพาเพื่อนสนิทกลับบ้าน เพื่อหลอกครอบครัวว่าเป็นแฟน เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Single All the Way ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ นี่คือพี่ปีเตอร์ ครีเอทีฟเก้งผู้อ่อนไหว ขณะที่กำลังตั้งใจทำงาน เพื่อนขาเมาเนี่ยก็ถามพี่ปีเตอร์ว่าคืนนี้จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่ชื่อนิกหรอ ใช่ ฉันไปกับนิกแล้วก็แฟนฉัน หืม แฟนเหรอ คบกันมานานแค่ไหนละ 3 เดือนกับ 22 วัน โอ้ขอจดลงในสถิติกินเนสบุ๊กนะ เออ อาเจมีแซว เพราะพี่ปีเตอร์ไม่เคยคบกับผู้คนไหนเกิน 3 เดือนสักครั้ง หลังจากเสร็จงานพี่ปีเตอร์ก็กลับบ้านมารดน้ำเมาท์มอยกับต้นไม้ พี่แกตั้งชื่อให้ต้นไม้ทุกต้นด้วยความรัก ปีเตอร์มีความฝันอยากจะเปิดร้านต้นไม้ในสักวัน และนี่ก็คือเจ้าม้าแสนรู้กับพี่นิกเกย์หนุ่มหน้าหวานเพื่อนร่วมห้องคนสนิทของพี่ปีเตอร์ ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาหลายปี เรียกได้ว่าแค่มองตาก็รู้ใจ อย่างเย็นนี้พี่ปีเตอร์ก็รู้ว่าพี่นิกต้องขี้เกียจไปงานปาร์ตี้แน่ๆ พี่แกเลยเตรียมชุดลายสก๊อตเอาไว้ให้เรียบร้อย ก่อนจะพากันมาที่งานมันเป็นปาร์ตี้ฉลองครบรอบแต่งงานของเพื่อนที่จัดขึ้นทุกปี และในระหว่างที่พี่ปีเตอร์กำลังเมากับเพื่อน พี่นิกก็หยิบเครื่องดื่มมาให้ แต่พีเตอร์ก็หยิบมาแล้วเหมือนกัน ทีนี้เลยต้องกระดกคนละ2แก้ว พี่นิกพี่ปีเตอร์เป็นเพื่อนกันมา 8 ปี ใครๆก็ต่างรู้ดีว่า2คนนี้ซี้ปึก แล้วโน่นก็คือแฟนหนุ่มสุดหล่อของพี่ปีเตอร์ เขาเป็นหมอโรคหัวใจ วันนี้เนี่ยเข้ากะดึกเลยตามมาที่หลัง ซึ่งเมื่อแฟนมาถึงพีเตอร์ก็แยกตัวมาอยู่กับแฟนและพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย พี่แกมีความสุขกับรักครั้งนี้สุดๆ เลยชวนแฟนกลับบ้านไปฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันปีนี้ แฟนก็ say yes ก่อนจะรีบขอตัวกลับเพราะโรงพยาบาลเรียกตัวด่วน เช้าวันรุ่งขึ้นพี่ปีเตอร์ก็วิดีโอคอลคุยกับครอบครัวเพื่อเตรียมหาซื้อของขวัญวันคริสต์มาสแล้วก็บอกข่าวดีว่าปีนี้เนี่ยจะพาคนพิเศษกลับบ้านไปด้วยทำเอาพี่สาวดีใจยกใหญ่ ตัดมาในด้านพี่นิกก็มารับจ็อบด่วนติดไฟประดับหลังคาบ้านให้ลูกค้าเพราะช่างประจำเนี่ยตกหลังคาตายอาเจเจ้าของบ้านยืนเม้ามอยให้พี่นิกฟัง และในตอนนั้นเองสามีของอาเจก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ซึ่งก็แจ็คพอตเพราะผัวอาเจก็คือแฟนของพีเตอร์ และพอรู้ความจริงพีเตอร์ก็วีนแตกโทรด่าไอ้หมอเกย์เป็นชุดก่อนจะบอกเลิก เช้าวันต่อมาขณะที่พี่ปีเตอร์กำลังเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเตรียมกลับบ้าน พี่นิกก็เดินเข้ามาทักทาย เพราะเห็นเพื่อนดูเม่อๆหน้าเป็นตูดเน่กลับบ้านแค่10 วันไม่ต้องขนเสื้อหนาวไปทั้งกองหรอกมั้งเฮ้ยฉันอาจจะอยู่ที่นั่นไม่กลับมาอีกเลย ฉันจะเลิกคบผู้ชายและไปอยู่ใกล้ครอบครัว เป็นน้าเก้งกับแม่ค้าต้นไม้ตลอดไปดีกว่า แล้วจู่ๆพี่ปีเตอร์ก็ปิ๊งแผนชวนพี่นิกกลับบ้านเพื่อหลอกครอบครัวว่าเป็นแฟน ตอนแรกพี่นิกก็ปฏิเสธ แต่พีเตอร์เราก็เตอจนพี่นิกยอม เมื่อทั้งสองเดินทางกลับมาถึงบ้านแม่ก็ต้อนรับอย่างดี แถมจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่หาคู่นัดบอดไว้ให้ลูกชาย เพราะเจอเกย์หนุ่มที่ยังโสดพอดี เขาเป็นเทรนเนอร์สุดหล่อที่เพิ่งย้ายมาใหม่ แม่เนี่ยอยากให้ลูกชายมีแฟนสักที ส่วนพี่นิกนั้นแม่รู้ดีว่าเป็นเพื่อนสนิทของพี่ปีเตอร์มานานตัดมาในด้านของพ่อก็ไหว้วานให้พี่นิกมาช่วยซ่อมท่อน้ำเพราะพี่แกเก่งเรื่องงานช่าง ตกดึกสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวพี่ปีเตอร์ก็ตามมาจนครบ คนนี้คือพี่สาวคนโตและหลานสาวสุดสวยทั้งสอง ส่วนนี้ก็น้องสาวคนเล็กและเจ้าหลานชายตัวแสบ เจ้าหลานทั้งสองเนี่ยเป็นแฟนหนังสือนิทานเรื่องหมาของพี่นิกเลยตื่นเต้นสุดๆที่ได้เจอนักเขียนตัวจริง และคนสุดท้ายก็คือป้าแซนดี้พี่สาวของแม่ที่ความแซ่บเกินร้อย แถมยังชอบแสดงละครเวทีเป็นชีวิตจิตใจ ปีนี้เลยบังคับให้หลานๆแสดงละครเวทีในวันคริสต์มาสด้วยและเมื่อทุกคนในครอบครัวรู้ว่าแม่นัดบอดให้พี่ปีเตอร์เนี่ยก็ตื่นเต้นกันใหญ่ ยกเว้นเจ้าหลานสาวสองคน ฉันว่าพวกเขาควรคบกันมากกว่า ฉันก็คิดงั้น ไว้เราค่อยมาจัดการเรื่องนี้กันทีหลังเถอะ ดูเหมือนเจ้าหลานสาวจะแอบเชียร์คู่พี่นิกพี่ปีเตอร์ เช้าวันต่อมาก่อนที่พี่นิกจะขึ้นไปช่วยพ่อติดไฟประดับบนหลังคา ก็แวะมาปลุกพี่ปีเตอร์ให้อาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปเดท ปีเตอร์แล้วก็ออกมาหาแม่ที่ยิม ซึ่งก็เจอกับผู้ที่แม่นัดไว้ให้ แม่งกรามใหญ่รอล่ามหุ่นหน้ามัมมาเลยจ้า พี่ปีเตอร์ถึงกับตาค้าง หลังจากแนะนำตัวเสร็จก็พากันไปนั่งเม้ามอยต่อที่ร้านกาแฟ ทั้งสองเนี่ยพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวส่วนตัวกันอย่างถูกคอและก่อนจะกลับพี่ปีเตอร์ก็หันไปเห็นต้นคริสต์มาสของจริงเลยจะซื้อกลับบ้าน จึงก็ต้องไหว้วานให้ผู้ช่วยขนขึ้นรถ ถึงจะเป็นเดทที่แปลกแต่ก็สนุกดีหลังจากแยกย้ายกับผู้พี่ปีเตอร์ก็บังเอิญเจอพี่นิกที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ทั้งคู่นะมาซื้อไวน์เหมือนกัน ปีเตอร์เลยเมาท์มอยเรื่องการเดทให้ฟัง หลังจากนั้นก็พากันกลับมาที่บ้าน แล้วพี่ปีเตอร์ก็รีบจัดแจงเอาต้นคริสต์มาสจริงมาวางไว้แทนที่ต้นคริสต์มาสปลอมของแม่ และในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันตกแต่งต้นไม้ คู่เดทก็ส่งข้อความมาชวนพี่ปีเตอร์ไปเล่นสกีพรุ่งนี้ทำเอากรี๊ดกร๊าดกันทั้งบ้าน โดยเฉพาะแม่กับพี่สาว ส่วนเจ้าหลานสาวสองคนเนี่ยส่ายหัวกันใหญ่ พี่นิกเองก็ได้แต่นั่งมองเงียบๆ พอที่เห็นหน้าพี่นิกดูเจือนๆก็เรียกให้ไปช่วยเก็บของพออยู่กันตามลำพัง พ่อก็ถามพี่นิกว่ารู้สึกยังไงที่พี่ปีเตอร์นัดบอด ถ้าปีเตอร์มีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยครับ ฉันก็คิดมาตลอดว่านายกับปีเตอร์ควรจะคบกัน คุณอยากได้ช่างประจำบ้านมากกว่ามั้ง <laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่นายก็พูดไป นายน่ะเป็นคนแรกที่ปีเตอร์พามาแนะนำให้ครอบครัวรู้จัก เขาดูมีความสุขเวลาอยู่กับนายก็ผมเป็นเพื่อนรักเขา เมียฉันก็เป็นเพื่อนรักฉัน เราเห็นด้วยกับคุณตา เราคิดว่าคุณกับปีเตอร์ควรคบกัน เจ้าหลานสาวทั้งสองแอบตามคุณตากับพี่นิกลงมา พี่นิกที่ฟังเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มเบาๆเช้าวันรุ่งขึ้นพี่ปีเตอร์ก็บ่นเรื่องหมวกสกีใบเก่าว่ามันใส่ไม่ได้แล้ว นี่เชยสุดๆ ฉันเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว ว้าวนี่มันหมวกสมัยเรียนของนายนี่ เอาจริงฉันชอบชุดนี้นะ เป็นเรื่องราวดีๆ ถ้าคู่เดทของนายไม่ชอบนายเพราะแฟชั่นย้อนยุค นั้นเขาก็ไม่คู่ควรกับนายหรอก ก็ได้ สุดท้ายพี่ปีเตอร์ก็ยอมใส่ชุดนี้ไปเดทตามคำแนะนำของเพื่อนด้านพี่นิกก็พาหลานๆของพี่ปีเตอร์มาซ้อมละครเวทีที่โบสถ์กับป้าแซนดี้ ระหว่างรอเนี่ยไอ้เจ้าหลานสาวสองคนเนี่ยก็พูดยุให้พี่นิกจีบปีเตอร์ไม่หยุด แต่พี่นิกไม่เอา และเมื่อกลับมาถึงบ้านพี่นิกก็ยังโดนเจ้าหลานชายถามจี้ว่าเป็นอะไรกับพี่ปีเตอร์แถมยังขอให้เขียนถึงพี่ปีเตอร์ลงในหนังสือนิทานเล่มใหม่ด้วยตัดมาที่ฝั่งของพี่ปีเตอร์ก็นั่งเม้ามอยกับผู้แต่ไงเรื่องที่เล่าเนี่ยมักเกี่ยวกับพี่นิกจนผู้ถึงกับถามว่าเคยคบกันหรือเปล่าซึ่งพอพี่ปีเตอร์บอกเปล่าเนี่ยผู้ก็ชวนไปเที่ยวต่อแต่พี่ปีเตอร์ไม่ไปเพราะอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วพี่ปีเตอร์ก็กลับมาเจอพี่นิกหน้าบ้านพอดีทั้งคู่เลยยืนคุยกันพี่นิกเนี่ยขอให้พี่ปีเตอร์เล่าให้ฟังว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างในระหว่างนั้นเนี่ยครอบครัวก็แอบดูอยู่ตรงหน้าต่างแล้วก็เม้ามอยกันว่าสองคนนี้เนี่ยต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆแต่พวกเขายังไม่รู้ตัวทีนี้ทั้งครอบครัวเลยจะวางแผนให้พี่นิกพี่ปีเตอร์ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นด้วยการไปเสนอให้พวกพี่แกเนี่ยช่วยป้าแซนดี้ทำละครเวทีซึ่งป้าก็ say yes เพราะป้าเองก็ทำคนเดียวมาไหว ด้านพี่ปีเตอร์ก็บอกกับพี่นิกว่าจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านถาวรเพราะเบื่องานเบื่อผู้คนที่ LA มีแค่คนบางกลุ่มที่ฉันชอบและนายก็เป็นคนเดียวที่ฉันรักฉันคงจะคิดถึงนายพูดจบพี่นิกก็พาพี่ปีเตอร์มาดูไฟประดับที่ติดเสร็จแล้วมันช่างอบอุ่นและสวยงามจริงๆแล้วพี่นิกพี่ปีเตอร์ก็มาช่วยงานป้าแซนดี้ทำละครเวทีโดยพี่ปีเตอร์ทำหน้าที่ดูแลการแสดงของเด็กๆส่วนพี่นิกทำฉากและ prop ต่างๆทั้งคู่ใช้เวลาร่วมกันอย่าง happy คนในครอบครัวเองก็มีความสุขไปด้วยจนใกล้จะถึงวันคริสต์มาสจู่ๆเจ้านายก็โทรมาของานด่วนทำเอาพี่ปีเตอร์ถึงกับเครียดพอเลยแนะนำนายแบบสุดหล่อที่ยังว่างงานให้นั่นก็คือพี่นิกของเราเขาเป็นคนธรรมดาแต่หล่อเนียบเหมาะกับนายแบบสุดๆซึ่งพี่ปีเตอร์ก็เห็นด้วยกับพ่อเลยพาพี่นิกมาถ่ายรูปส่งให้เจ้านายและในตอนที่พี่นิกเป่าลมหายใจพร้อมมองมาที่กล้องพี่ปีเตอร์ก็รู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกดพี่นิกเองก็เช่นกันแต่ในตอนนั้นเองครูเดชก็ส่งข้อความมาชวนพี่ปีเตอร์ไปดื่มพี่นิกเลยบอกให้พี่ปีเตอร์รีบไปส่วนพี่แกเนี่ยก็ออกไปรับ job เสริมด้านหลานสาวตัวแสบทั้งสองเมื่อรู้ว่าน้าปีเตอร์ออกไปเดทกับผู้ที่ร้านของแม่ก็รีบโทรบอกให้แม่ขัดขวางทุกวิถีทางคุณแม่ก็จัดให้อาเจแกล้งทำถาดอาหารหกใส่คู่เดทของพี่ปีเตอร์แล้วก็โทษว่าปีเตอร์เดินชนโอ้โหนายนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆนิสัยแย่แกไม่หาย ปีเตอร์กูงงเลยฮะจู่ๆก็โดนด่าเฉยในด้านหลานสาวตัวแสบก็รีบเดินออกตามหาพี่นิกจนเจอก่อนจะบังคับให้สารภาพความจริงถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงว่ารักอาปีเตอร์เราจะไม่คืนบันไดให้คุณบอกมาเดี๋ยวนี้โอ้ฉันรีบทำงานก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันรักปีเตอร์ก็แค่เนี้ยตัดมาที่พี่ปีเตอร์หลังจากดื่มเสร็จก็เดินมาส่งผู้ที่บ้านระหว่างทางนะพี่แกก็ขอถ่ายรูปเอาไปส่งให้เจ้านายเหมือนกับที่ถ่ายพี่นิกแต่ในตอนที่ผู้เป่าลมหายใจแล้วมองมาที่กล้องปีเตอร์กลับไม่รู้สึกมาที่รู้สึกกับพี่นิกเลยสักนิดถ่ายเสร็จผู้ก็ชวนขึ้นห้องแต่ปีเตอร์ปฏิเสธและเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เจอเจ้าหลานสาวทั้งสองแย่งที่นอนปีเตอร์เลยมาขอนอนเตียงกับพี่นิกซึ่งนี่ก็เป็นแผนของเจ้าหลานตัวแสบเช้าวันต่อมาหลังจากที่พี่ปีเตอร์แต่งหน้าให้เสร็จเจ้าหลานทั้งสองก็หลอกถามว่าชอบพี่นิกไหม ถามไปถามมาถามจี้จนพี่ปีเตอร์ยอมสารภาพเมื่อก่อนนะก็เคยชอบนิกนะที่จริงตอนนี้ก็อาจจะชอบแต่น้าไม่อยากเสี่ยงถ้าน้ากับนิกไปถึงจุดนั้นแล้วไปไม่รอดน้าคงเสียเขาไปแน่น้าไม่อยากเสียเพื่อนดีๆแล้วถ้าไปกันรอดล่ะคะงั้นน้าก็คงมีความสุขพี่ปีเตอร์บอกความในใจกับหลานแล้วก็ถึงวันงานแสดงละครเวทีระหว่างที่เด็กๆกับป้าแซนดี้ขึ้นไปแสดงพี่ปีเตอร์กับพี่นิกก็คอยดูอยู่ข้างล่างพวกพี่แกยืนจับมือโอบคอกันอย่างสนิทสนมจนครอบครัวของพี่ปีเตอร์เนี่ยมองมากันใหญ่คู่เดทที่มาร่วมงานก็แอบมองมาเช่นกันหลังจบการแสดงพี่นิกเลยตัดสินใจสารภาพรักกับพี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์ที่รู้สึกสับสนเพราะไม่อยากเสียเพื่อนไปเลยได้แต่อ้ำอึ้งและในตอนนั้นเองครูเดชก็เข้ามาชวนพี่นิกพีเตอร์ไปดื่มฉลองพี่นิกก็ตอบตกลงแต่ขอตามไปที่หลังซึ่งสุดท้ายแล้วพี่แกก็ไม่ได้ตามไปแต่กลับมาเก็บเสื้อผ้าเตรียมกลับบ้านแทนและในระหว่างที่กำลังจะขับรถไปสนามบินก็มี job พิเศษในแอปเด้งเข้ามาพอดียังมีเวลาเหลือพี่นิกเลยแวะมาทำก่อนกลับมันเป็นร้านเปิดให้เช่าเจ้าของเลยจ้างให้พี่นิกมาทาสีใหม่ ตัดมาในด้านพี่ปีเตอร์ที่มานั่งดื่มกับผู้ก็เริ่มร้อนรนที่พี่นิกไม่ตามมาสักทีพี่แกได้แต่มองซ้ายแลขวาจนผู้สังเกตได้เลยพูดความในใจออกมา
ผมว่าคุณกับนิกมีอะไรพิเศษแต่พวกคุณคงไม่รู้ตัวผมมองออกเหมือนที่ครอบครัวของคุณมองออกนั่นแหละที่ผมกลัวโดดเข้าไปอย่าไปกลัว
พอได้ฟังพี่ปีเตอร์เราก็รีบกลับมาหาพี่นิกที่บ้านอย่างไม่ลังเลแต่ไม่เจอใครนอกจากจดหมายที่อยู่บนเตียงพี่ปีเตอร์เลยเปิด GPS และรีบออกตามหาพี่นิกจนเจอ
ทำไมนายไม่ตอบข้อความฉัน ฉันตอบแล้ว โอ้โหฉันไม่เห็นฉันกลัวว่านายจะกลับไปแล้วใช่ฉันก็กำลังจะกลับแต่มาหาอะไรทำข้ามเวลาน่ะนี่ฉันมีของขวัญคริสต์มาสจะให้นายด้วยนะทันท่านร้านนี้ไงเจ้าของเปิดให้เช่าฉันเลยขอลดค่าเช่าและจะจ่าย6 เดือนแรกให้นายนายจะได้เปิดร้านต้นไม้ตามที่ฝัน เดี๋ยวนะ นายไปเอาเงินมาจากไหนก็เงินเก็บจากการขายหนังสือไงนั่นมันเงินที่นายเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนี่ฉันเก็บไว้ใช้กับเรื่องสำคัญสำคัญและนายก็สำคัญพอยิ่งได้ฟังที่พี่นิกพูดออกมาพี่ปีเตอร์ก็ไม่ลังเลที่จะสารภาพรักและขอบคุณในทุกสิ่งที่พี่นิกทำให้บทสรุปแล้วพี่ปีเตอร์ก็จะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านและเปิดร้านต้นไม้ดังฝันส่วนพี่นิกเองก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่เช่นกันเพราะงานของพี่แกเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ทั้งคู่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกันแล้วแล้วหนังก็จบลงที่พี่ปีเตอร์และพี่นิกประกาศคบกันในวันคริสต์มาสทำเอาทั้งครอบครัวเฮลั่นนี่เป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่ดีที่สุดก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง Single All the Way เป็นหนังรักโรแมนติกเกี่ยวกับ LGBTQ ที่อบอุ่นมากครอบครัวของพี่ปีเตอร์น่ารักดีค่ะใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ